Hi everyone, my name is Neil. I'm seven years old. My favorite color is orange. My favorite food is K F C. And when I grow up, I want to be an actor. Today I'm going to study PalFish. Let's begin.
แอปพลิเคชัน PalFish เป็นแอปพลิเคชันใช้เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ตัวต่อตัวกับครูต่างชาติ น้องๆ จะสามารถพูดคุยกับคุณครูได้ตลอดเวลาผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต ฝึกทักษะการสื่อสารในรูปแบบที่สนุกและเหมาะสมกับวัย
This is a cow.
Let's act like a cow.
Moo! Moo!
สนุกไหมคะลูก
สนุกครับ
วันนี้คุณแม่มาขอแนะนำแอปพลิเคชันเรียนภาษาอังกฤษสำหรับน้องๆนะคะ ชื่อแอปพลิเคชัน PalFish ค่ะ สามารถเรียนที่ไหนก็ได้นะคะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จึงอยากจะแนะนำทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่ามีเวลาว่างหรือว่าอยากให้ลูกๆมาฝึกภาษาอังกฤษ แนะนำแอปพลิเคชันนี้เลย ชื่อแอปพลิเคชัน
PalFish.
มาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ
เพื่อนๆมาเรียน PalFish กับโอเยอะนะครับ เย้
เรียนภาษาอังกฤษที่ PalFishClass กับครูชาวต่างชาติ เน้นเรียนแบบโต้ตอบผ่านเกม เรียนแค่วันละ ยี่สิบห้า นาทีก็ช่วยให้เด็กๆเก่งภาษาอังกฤษได้ คุณพ่อคุณแม่อย่ารอช้า รับสิทธิ์ทดลองเรียนฟรีเลยตอนนี้
ทดลองเรียนฟรีวันนี้ ทักเลย